สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนาๆเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เจอเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เอ่อกับช่างเดิ๊บครืนหมานนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับก็มาแสดงความยินดีนะครับ กับกิจกรรมที่ผมให้ทายหวยนะครับทายหวยเลขท้ายสองตัว นี่ แจกครืนแขวน สี่สิบ บ่วงหนึ่งชุดนะครับ จะมีเอ็นเปลี่ยนแถมให้นะครับแล้วก็จะมีกระดิ่งหนึ่งตัว นี่ อันนี้คือเอาไปดักนกกวักได้เลยนะครับนะก็ยินดีกับพี่ ชัยนรงค์ด้วยนะครับนะก็แกเคยเป็น แกเคยทำงานโรงงานกับผมนี่แหละ ตั้งแต่สมัยผมทำงาน เอ่อโรงงานแรกเลยนะตั้งแต่อายุสิบ สิบแปดปีนะครับ ก็แกอยู่โรงสามผมอยู่โรงหนึ่งนะครับ ก็ยินดีกับแกด้วยนะครับยินดีกับพี่ด้วยนี่วันนี้ผมส่งไปให้เด้อ ชุด สีตองอ่อนครืนแขวนดักนกกวักครับก็เดี๋ยว เอ่อเมื่อกี้วันที่หนึ่งแล้วก็ ต่อไปก็สิบหก สิบหกมีนามีแจกอีกครับมีแจกอีกแน่นอนนะครับใครใครใครไม่อยากไม่อยาก พลาดเอ่อคลิปการแจกของนะครับ กด กดติดตามผมไว้ทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปร่วม เดี๋ยวไปร่วมสนุกทางเฟซเลยนะครับนะเสียงไก่ก็จะดังหน่อยนะครับเวลาอัดคลิปมาเมื่อไหร่มันร้องชิบหายไปวอดหมดเลยครับโอ้ นะโอเคครับผม อ่ะชุดนี้ก็เป็นเอ่อครืน ล้อมไก่นะครับ ล้อมไก่ เอ็น เอ่อเบอร์ เบอร์เจ็ดสิบนะครับชุดนี้ลูกค้าอยากได้ เป็นบ่วงห้านิ้วนะครับขอบวง วงกว้างอยู่ห้านิ้ว นี่ จะประมาณนี้เลยนะครับ เอ็นดีเด้งดีแน่นอนครับนะ เอ็นไม่มีการเข้าหลักนะถ้า เอ็นอ่อนจะเข้าหลักแบบนี้เลยนะครับอันนี้ นี่ เอ็นย้อมเองกับมือครับไม่ต้องกลัวเลยครับว่าเอ็นสบายสบายใจเรื่องเอ็นได้เลยนะครับ สามสิบห้าหลัก ลูกค้าอยากได้วงห้านิ้ว เอ็น เจ็ดสิบนะครับ เอาไปล้อมไก่หรือว่าดักทางก็ได้นะครับ หลักก็จะยาว เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับเจียแล้วขัดเนียนๆเหมือนเดิมครับนี่ไม่มีสากนะครับ นี่ ถ้าเจียแล้วไม่ขัดพอมันสากมันจะถูกับสายเมนนะครับจะทำให้ สายเมนมันเป็นขุยครับมันใช้ไปก็ไม่ได้นานครับมันก็จะขาดนะครับมันจะเป็นขุยๆจะขาดแต่ถ้าเราเจียแล้วขัดเนียนๆแบบนี้นะครับนี่ มันจะใช้ในงานได้แบบโคตรนานเลยนะครับ คือหนึ่งชุดเนี่ยใช้จนลืมเลยนะครับ พันหลักก็จะประมาณนี้นะครับหยอดกาวอย่างที่ผมเคยบอกนะครับหยอดข้างบนกับข้างล่างแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องไปอะไรเลยนะครับ นี่ งานต่อปลายครับ ต่อเนียนๆครับผมนะใช้ห่วงทองเหลืองต่อปลายด้วยสาย พี อี นะครับ ต่อเป็นสองเส้นแล้วมาฝันนะครับ ฝันเป็นเส้นเดียวนี่จะประมาณนี้เลย สามสิบห้าหลักจัดให้สามสิบห้าหลักครับ อยากได้กี่หลักทักมานะครับส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสิบห้าหลักนะครับสายดักทาง นี่ จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลายพรางนะ พอดีผมไปเอ่อ เชือกเชือกพันหลักมันหมดนะครับพอดีแกะกล่องไปมาไปมาไป ไปค้นดูนะครับเจออยู่ม้วนหนึ่งนะครับเชือกลายพรางนี่จะเป็น ลายประมาณนี้เลยนะครับ นะ นี่สวยๆชุดละสิบห้าหลักอันนี้ลูกค้าอยากได้ดักทางเป็น เอ็น เจ็ดสิบ บ่วงกว้างอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วนะครับนี่ความกว้าง สี่จุดห้า นิ้วนะครับอาศัยดักทางนะครับเห็นลูกค้าบอกว่าเห็นไก่ลงมากินน้ำนะครับก็จะดักทางเอานี่ครับอันนี้ที่เก็บเก็บเสร็จแล้วนะนี่ เก็บเสร็จแล้วครับผมพร้อมส่งก็จะประมาณนี้เลย นี่เก็บสายเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดสามชุด หนึ่งพัน บาทรวมส่งบวกปลายทางนะครับคือสิบห้าหลักสามชุดอันนี้ยัง ยังไม่ได้ใส่รังเก็บนะผมเอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับแล้วก็สามชุดนี้จะไปด้วยกันนะครับก็คือ เอ่อสี่สิบห้าหลักแบ่งเป็นสามชุด สายดักทางนะครับเห็นมันเดินตรงไหนย่องตรงไหนเราก็ไปใส่ตรงนั้นเลยนะครับชุดละสิบห้าหลักก็จะ ปักแล้วจะยาวประมาณสองเมตรนะครับพอดีแหละนะ สายดักทางไม่ควรพลาดครับสามชุด หนึ่งพัน บาทรวมส่งบวกปลายทางครับ โอเคครับก็เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คของก่อนนะครับเพราะว่ามันมืดเอ้ยมันจะห้าโมงแล้วนะครับเดี๋ยวแฟลชมันจะ เอ่อปิดก่อนนะครับนะก็ยังไงก็ฝากกิจกรรมอีกด้วยครับมีแจกของอีกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะแจกวันไหนนะครับก็ติดตามผมไว้นะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะครับแต่ว่าอีกสองงวดแจกแน่นอนคืนยังมีอยู่นะครับคืนยังมีอยู่คืนแขวนนะแล้วก็แจกคืนแขวนเสร็จต่อไปก็จะแจกเป็นคืนไก่นะครับ สำหรับสายไก่ไม่ควรพลาดนะยังไงก็เดี๋ยวผมแพ็คของก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ทันครับฝากพี่ๆนะนะกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับผม
<laughs> งบ